สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกับกับผมนะครับโอฬารถิ่นบางเตียวจากคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยบูรพานะครับในรายวิชาองค์กรปกครองท้องถิ่นไทย ครั้งนี้เราพบกันเป็น part ที่สองนะครับนะครับเป็นการพูดคุยต่อถึงเรื่องแนวคิดการปกครองท้องถิ่นที่พูดกันนะครับค้างไว้นะครับใน part แรก ซึ่งว่าด้วยแนวคิดนะครับในการจัดการปกครองท้องถิ่นนะครับของหลักสมัยใหม่นิยมนะครับเราพูดกันไว้ว่านะครับการปกครองท้องถิ่นนะครับในหลักสมัยใหม่นิยมนี้ ตั้งอยู่บนแนวคิดที่เรียกว่าการปกครองท้องถิ่นที่เป็นทางการ มีการเขียนเอาไว้ในกฎหมาย มีการระบุเอาไว้นะครับว่ามีนำอำนาจหน้าที่อะไรอย่างไร มีลักษณะนะครับองค์กรอะไรยังไง มีการกระจายอำนาจนะครับไปให้ท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน เพื่อที่จะพัฒนารากฐานของการปกครองแบบประชาธิปไตย อันนี้คือ concept ใหญ่นะครับของแนวคิดสำนักสมัยใหม่นิยมนะครับว่าด้วยเรื่องการปกครองท้องถิ่น แต่ก็นั้นครับก็ยังมีเรื่องแนวคิดเสริมขึ้นมานะครับเป็นแนวคิดการปกครองท้องถิ่นสมัยใหม่ ที่ได้รับอิทธิพลจากลัทธิเสรีนิยมใหม่นะครับที่เรียกว่าเป็นแนวคิดที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดการจัดการภาครัฐสมัยใหม่ New Public Management ที่มองว่านะครับ การปกครองท้องถิ่นต้องมีความคิดที่กว้างไกลมากกว่าความคิดแบบเดิม ไม่ควรจำกัดอยู่นะครับในการทำความเข้าใจแบบเดิมๆ แต่ให้ความสนใจปรับปรุงบทบาทความสามารถให้สอดคล้องกับสถานการณ์สังคมยุคใหม่ อันนี้อยู่ใน concept นะครับของการปกครองท้องถิ่นนะครับแบบสมัยใหม่นิยม แต่เป็นการพัฒนาต่อยอดมาครับนะครับจาก การวางหลักองค์กรที่ชัดเจน มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย มีหลักการกระจายอำนาจ มีงบประมาณ มีกระบวนการนะครับส่งเสริมการมีส่วนร่วม แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกลาง ภายใต้การปกครองในรัฐสมัยใหม่ แต่เป็นการเสริมวิธีการบริหารจัดการในท้องถิ่นให้กว้างขวางมากขึ้น เพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจสังคมการเมืองในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ อันนี้คือทำให้เห็นว่าลักษณะนะครับทฤษฎีการปกครองท้องถิ่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวองค์กรเนี่ยมันก็มีพลวัต นะครับในการอธิบายท้องถิ่นแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ อธิบายท้องถิ่นนะครับดั้งเดิมก่อนมีรัฐสมัยใหม่ อธิบายนะครับการปกครองท้องถิ่นหลังจากการมีรัฐสมัยสมัยใหม่ และอธิบาย ท้องถิ่นหลังจากการเปลี่ยนแปลงสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับเอาหลักการวิชาต่างๆมาใช้เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการปกครองท้องถิ่นในการดูแลประชาชนในท้องถิ่นให้นะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีที่สุด นะครับคราวนี้เรามาดูนะครับในลักษณะสำคัญของการปกครองท้องถิ่นในเชิงหลักการทางทฤษฎีนะครับก็จะมีหลักใหญ่ใจความอยู่หกหลักด้วยกัน หนึ่งนะครับหลังจากมีรัฐสมัยใหม่มีการจัดวางความสัมพันธ์ในการปกครองท้องถิ่นที่ชัดเจนมีการวางโครงสร้างการปกครองไม่ว่าจะเป็นหลักการรวมศูนย์หลักการแบ่งอำนาจและหลักการกระจายอำนาจมันทำให้เกิดลักษณะการปกครองท้องถิ่นนะครับมีลักษณะเด่นอยู่ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง พยายามทำให้มีพื้นที่ที่แน่นอนอันนี้ครับมีความแตกต่างจากการปกครองท้องถิ่นแบบดั้งเดิมที่ไม่มีอาณาเขตขอบเขตที่แน่นอนแต่การปกครองท้องถิ่นแบบใหม่ภายใต้นะครับหลักการปกครองของรัฐสมัยใหม่เนี่ยจะต้องระบุขอบเขตที่แน่นอนว่าในเขตแดนนั้นๆในอบต.ในเทศบาลในอบจ.มีขอบเขตนะครับ พื้นที่ที่แน่นอนอย่างไรบ้าง ข้อที่สอง องค์กรปกครองท้องถิ่นมีฐานะเป็นนิติบุคคลก็คือเสมือนนะครับสมมุติให้องค์กรเหล่านั้นมีฐานะความเป็นนิติบุคคลเหมือนเสมือนคนหนึ่งคนที่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองสามารถบริหารจัดการสามารถที่จะทำนิติกรรมทางสัญญาได้ด้วยตัวเองนะครับประการต่อมา มีอิสระ นะครับในการบริหารภารกิจ มีอิสระในการที่จะนะครับตัดสินใจใช้ดุลพินิจแล้วก็มีอำนาจหน้าที่นะครับของตนเองภายใต้การควบคุมของรัฐเห็นไหมฮะองค์กรปกครองท้องถิ่น มีความเป็นนิติบุคคล ในความเป็นนิติบุคคลนั้นก็จะทำให้มีอิสระในการตัดสินใจบริหารกิจการของตนเองภายใต้อำนาจหน้าที่ที่รัฐบาลกลางกำหนดเอาไว้ให้นะครับประการต่อมามีงบประมาณนะครับตามที่กฎหมายกำหนด กฎหมายจะกำหนดเอาไว้เลยนะครับว่าตัวองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นจะมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับมาจากที่ไหนบ้างนะครับได้มาจากวิธีการอะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวเราไปลงค่อยลงในรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ให้รู้ว่าหลักการสำคัญก็คือองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เป็นทางการนี้จะต้องมีนะครับงบประมาณเป็นของตนเองตามกฎหมายกำหนดประการต่อมานะครับมีการจัดโครงสร้างองค์กรปกครองท้องถิ่น นะครับที่นะครับมีความสัมพันธ์กับประชาชน หลักใหญ่ใจความขององค์กรปกครองท้องถิ่นทั้งโลกก็จะมีโครงสร้างที่แบ่งออกเป็นสองโครงสร้างใหญ่ๆก็หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคือโครงสร้างที่เรียกว่าฝ่ายบริหาร ที่ตัวผู้บริหาร เราอาจจะเรียกว่าตัวนายกองค์การบริหารองค์กรปกครองท้องถิ่น หรือตัวผู้บริหารท้องถิ่นนี้นะครับก็จะมีที่มาที่ยึดโยงกับประชาชน นะครับซึ่งส่วนใหญ่เราใช้วิธีการเลือกตั้ง รวมทั้งฝ่ายสภาที่จะทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบควบคุมกำกับการทำการทำงานของฝ่ายบริหารก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยหลักนะลักษณะการปกครองท้องถิ่นก็จะมีการจัดนะครับลักษณะการปกครองท้องถิ่นใหญ่ๆภายใต้โครงสร้างสองโครงสร้างดังกล่าวและที่ขาดไม่ได้เลยครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับก็คือลักษณะสำคัญของการปกครองท้องถิ่นก็จะก็จะต้อง ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองท้องถิ่นให้มากที่สุด เพราะอย่างที่ผมนะครับได้นำเสนอได้อธิบายไปแล้วในนะครับ part ก่อนหน้านี้ที่พยายามจะบอกว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นรากฐานสำคัญของการปกครองแบบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นประชาชนจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมในการปกครองท้องถิ่นซึ่งการมีส่วนร่วมนี้ก็มีส่วนร่วมหลายระดับนะครับไม่ใช่แค่ไปเลือกตั้งตัวสมาชิกสภาท้องถิ่น ไปเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น ประชาชนนะครับมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง เราอาจจะพูดในเชิงวิชาการได้ว่า ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการ ร่วมรับผล ร่วมประเมิน นะครับมันอาจจะเข้าใจยากสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงสาขาทางรัฐศาสตร์นะครับแต่เอาง่ายๆนะฮะประชาชนในท้องถิ่นต้องมีส่วนร่วมในการเลือกผู้นำท้องถิ่น สอง เลือกแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้นำท้องถิ่นอะไรที่ไม่เห็นด้วยอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์โภคผลต่อคนในท้องถิ่นประชาชนในท้องถิ่นมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยต่อการบริหารงานของผู้นำท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาที่เราเลือกไป สาม อาจจะมีส่วนร่วมในการคิดเสนอนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่นะครับที่เราเห็นว่ามันเป็นปัญหาในท้องถิ่นและอยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองท้องถิ่นเราก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอแนะนะครับว่าสมควรที่จะทำอะไรอย่างไรเพื่อที่จะ ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นร่วมกันว่าเราจะสร้าง มาตรฐานคุณภาพชีวิตร่วมกันยังไงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของคนในท้องถิ่น และที่สำคัญก็อาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงานได้ด้วยนะครับว่าเราจะขออาสาเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยการบริหารงานเพราะองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ไม่ใช่อะไรอื่นไกลก็คือองค์กรที่อยู่ใกล้ชิดกับเรา องค์กรที่ดูแลเราตั้งแต่เกิดจนตายเพราะฉะนั้นประชาชนอย่างเราเราก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ อ่านี่ก็คือการชี้ให้เห็นนะครับลักษณะสำคัญของลักษณะการปกครองท้องถิ่นนะครับพบกันใหม่นะครับใน part ที่สามครับขอบคุณครับ